สวัสดีครับ ตลอดระยะเวลาทำสรุปข่าวพิชิตโควิด-19 รายวันที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน จนถึงวันนี้รวม 38 วันพอดี สรุปปัญหาของการนำเสนอข่าวโควิด-19 ได้เป็น 3 ส่วนดังนี้ครับ 1. ปัญหาภาครัฐและศบค 2. ปัญหาผู้ทรงภูมิปัญญาผู้รู้และนายแพทย์ทั้งหลาย 3. ปัญหาตัวประชาชนเอง 1. ปัญหาภาครัฐและศบค 1.1 การแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธรเป็นประธานคณะทำงานหน้าที่ก็กำหนดอยู่แล้วว่าให้เสนอแนวทางและมาตรการจัดหาวัคซีนแก่โรงพยาบาลภาครัฐและภาคเอกชนแต่ที่ผ่านมานะครับไม่เคยได้ยินชื่อประธานคณะทำงานทำงานเลยมีแต่ชื่อนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุขทำงานทั้งที่ไม่มีชื่อในคณะทำงานทั้ง18คนนี้มีข่าวคราวบริษัทผลิตยาจากนายอนุทินเป็นประจำทั้งที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการจัดหาวัคซีนศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธรหายไปไหนไม่ทราบได้ทำงานก็เพียงสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานออกข่าวบ่อยเหลือเกินแต่กระทรวงอื่นๆที่น่าจะฉวยโอกาสทำงานเช่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ของนายจุติไกรฤกษ์ถูกตั้งคำถามว่าความมั่นคงของมนุษย์อยู่ที่ไหนหรือว่าความมั่นคงหมดไปตั้งนานแล้ว 1.2 ภาครัฐขาดความน่าเชื่อถือเช่นการเปลี่ยนแปลงแนวทางการปฏิบัติยกเลิกการจองฉีดวัคซีนแอปหมอพร้อมยกเลิกมาตรการผ่อนคลายที่กทม.เสนอเลื่อนการฉีดวัคซีนในบางพื้นที่การให้อำนาจภูมิภาคแล้วยกเลิกการให้ข้อมูลแถลงข่าวโพสต์ข้อความจากหน่วยงานของภาครัฐหลายภาคส่วนตรงกันบ้างขัดแย้งกันบ้างหนักเบาต่างกันบ้างไปยานใหญ่ เมื่อมีข่าวออกมาศบค.ไม่สามารถชี้แจงให้เกิดความน่าเชื่อถือได้ทำให้คำถามของเพื่อนๆสื่อมวลชนก็วนๆซ้ำไปซ้ำมาผู้บริโภคเสพข่าวก็เกิดอาการเบื่อหน่ายข่าวสารวิเคราะห์ไปต่างๆนานาว่ารัฐบาลไม่พูดความจริงเล่นการเมือง กีดกันกันทางการเมือง 2. ปัญหาผู้ทรงภูมิปัญญาผู้รู้และนายแพทย์ทั้งหลาย 2.1 ผู้ทรงภูมิปัญญาเบื้องต้นระดับศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ทั้งนั้นที่ออกมาให้ข้อมูลแถลงข่าวโพสต์ข้อความลงในมีเดียต่างๆในตอนต้นๆนะครับ 2.2 พักหลังนายแพทย์ระดับนายแพทย์ซึ่งส่วนใหญ่ก็หน้าตาดีหน่อยก็ออกมาโพสต์ให้ข้อมูลเช่นว่าตรงกันบ้างเพิ่มเติมบ้างขัดแย้งบ้างเล่าประสบการณ์บ้างแรกๆก็ดูดีได้ข่าวสารครบต่อมาคล้ายๆจะทำยอดวิวยอดแชร์ 2.3 ตอบคำถามกำกวมเช่นถามว่าวัคซีนนี้ดื้อยาไหมกลับตอบว่าตามสถิติแล้วประเทศนั้นประเทศนี้มีเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้แล้วจึงตอบว่าประสิทธิภาพยาลดลงแล้วคำว่าประสิทธิภาพยาลดลงกับคำว่าดื้อยาต่างกันไหมก็ตอบกำกวมเสียอย่างนั้นหรือเช่นวัคซีนยี่ห้อไหนดีกลับตอบว่าวิธีการผลิตวัคซีนแต่ละชนิดและสรรพคุณต่างๆที่ใช้ในแต่ละประเทศทั้งที่ความจริงตอบสั้นๆง่ายๆว่าประเทศอินเดียและประเทศอังกฤษเขาใช้วัคซีนรักษาน่ะวัคซีนอะไรไทยเราก็จะใช้อันนั้นแต่จนป่านนี้ก็ยังคลุมคลุมเครือเครืออยู่ว่าเขาอังกฤษกับอินเดียนะครับใช้วัคซีนอะไรเลี่ยงไปตอบโน่นเรื่องสายพันธุ์แอฟริกาใต้ว่ารุนแรงทั้งที่สายพันธุ์นี้ยังไม่เข้ามาในประเทศไทยเลยสายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ 160,000 กว่ารายในประเทศไทยเนี่ยสายพันธุ์อะไรก็ไม่ตอบคำถามความอยากรู้ของเพื่อนๆสื่อมวลชนและชาวบ้านก็วนวนเวียนเวียนอยู่อย่างนี้ตอบไม่ตรงกับสิ่งที่อยากจะรู้สักทีถามก็ไม่ตรงคำตอบว่างั้นเหอะ ปัญหาตัวประชาชนเอง 3.1 ประชาชนก็ชอบโกหกเช่นโกหกทำลายของตัวเองเพราะเกรงครอบครัวเกรงสถานภาพในสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปความจริงก็เริ่มต้นมาจากผู้บริหารระดับรัฐมนตรีระดับนักการเมืองนั่นแหละชาวบ้านก็ร่วมมือกันทั้งนั้นปกปิดความจริงความน่าเคลือบแคลงสงสัย 3.2 โกหกลงแอปไม่เป็นก็เชื่อรัฐบาลมีแอปต่างๆที่จะให้ประชาชนเข้าถึงเยอะไปหมดชาวบ้านบอกว่าลงไม่เป็นยุ่งยากรัฐบาลก็เชื่อโดยลืมไปว่าตอนที่ลงแอปได้รับเงินเยียวยานั้นทำไมลงได้พูดง่ายๆก็คือถ้าลงแอปแล้วได้ตังค์ทำเป็นกันทุกคนแต่ถ้าลงแอปแล้วไม่ได้ตังค์สถิติบางพื้นที่ไม่ขึ้นไม่ลงเลยครับทางรัฐบาลก็เชื่อว่าชาวบ้านลงไม่เป็นซะงั้นยกเลิกบางรายการไปก็มีลองจ่ายเงินสิครับเป็นกันทุกคนครับข่าวสารข่าวคราวก็เลยวนวนเวียนเวียนอยู่ในอ่างอย่างนี้แหละนับ1 2 3 1 2 3อยู่อย่างนี้ไม่ได้คืบหน้าไปไหน บทสรุปของวันนี้ป๋าแหง็มและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยขอยุติการเสนอข่าวสรุปข่าวพิชิตโควิด-19 รายวันแต่เพียงเท่านี้ปรัชญาการแก้ไขปัญหาโควิดง่ายๆมีเพียง6คำเท่านั้น อ่านฟังคิดเขียนพูดทำ ตราบใดที่ยังอ่านหนังสือเพียง8บรรทัดไม่รู้ฟังไม่รู้คิดไม่รู้เขียนเอาแต่พูดพูดพูดแล้วไม่ทำข่าวคราวก็คงวนวนเวียนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับเจ้านายปูนปูนสนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน